น้ำพริกตะไคร้ใส่ปลากระป๋อง กินกับผักสดอร่อยมาก พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ตะไคร้ทั้งหมด 6 ต้นนะคะนำมาซอยให้ละเอียดจะได้ตำง่ายๆค่ะ จากนั้นเติมกระเทียมลงไป 100 กรัมหอมแดง 100 กรัมค่ะ คุณยายหั่นหอมกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ จะได้ตำง่าย เติมพริกแห้งลงไปค่ะ เผ็ดตามชอบ ปุ้ยใช้เป็นพริกใหญ่นะคะนำมาแช่น้ำก่อน จะทำให้ตำละเอียดง่ายค่ะ เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป 1 ช้อน น้ำมะขามเปียกอีก 1 ช้อนค่ะ ปลากระป๋องอีก 1 กระป๋อง ปุ้ยไม่ใส่น้ำปลากระป๋องเลยนะคะ ใส่แต่เนื้อค่ะ หรือถ้าใครชอบทานน้ำปลากระป๋องก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำมาผัดค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ แล้วก็นำน้ำพริกของเราลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ ผัดจนมีกลิ่นหอมดีแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ ปุ้ยลองชิมรสดูแล้วขาดเปรี้ยวค่ะ ปุ้ยเติมน้ำมะขามไปอีก 1 ช้อน ผัดจนแห้งแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟได้เลย คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหมดหม้อ ถ้าวันนี้ยังไม่รู้จะทำเมนูอะไรลองไปทำกินนะคะ อร่อยมาก